สวัสดีครับผมแนะนำ แอป สั่งอาหารนะครับร้าน Ma No Nom นะครับ Line man นะครับ สั่งอาหารนะครับ อย่าลืมปักหมุดด้วยนะครับปักหมุดที่ ไรเดอร์ต้องการส่งนะครับ พิมพ์นะครับคำว่า Ma No Nom นะครับ ตามนี้เลยนะ ครับ ตามภาพเลยนะครับ อันที่สองนะครับ Ma No Nom นะครับ โอเค นะครับแล้ว คลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นเรา คลิกเข้าไปแล้วนะครับเลือกดูเมนูนะครับที่เราต้องการ นะครับ ต้องการสั่งนะครับเช่นนะครับขอยกตัวอย่างนะครับ สองเมนูนะครับ โอวัลตินนะครับนมสดเย็น นะครับ หวานน้อยหวานมาก นะครับหวานปกตินะครับ ตามนี้เลยนะครับตามรายการที่ มีมานะครับหวานมากก็เพิ่มนมข้นน้ำตาลนะครับ แยกน้ำแข็งไหมนะฮะ สำหรับคนที่กลัวละลายนะครับ ก็แยกน้ำแข็งไปนะครับสามารถนะครับ หรือว่าพร้อมดื่มนะครับ อยู่ใกล้อะไรเงี้ย พื้นที่กำนันแม้นะครับตอนนี้นะครับ Ma No Nom ที่ขายนะฮะ กรุงเทพมหานคร นะครับเมนูหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ มัทฉะนะครับ แยกน้ำแข็งนะครับ พร้อมดื่ม นะครับ หวานปกติหวานมากนะครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับดูนะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ตามจริงค่าอาหารนะฮะ อย่าลืมนะครับนี่ครับแนะนำนะฮะ Ma No Nom นะครับ Line man นะครับผมครับ